Affirmation ฟังและพูดตาม เก้าสิบ วัน โชคดีทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่อง ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีมากๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีโชคลาภเข้าทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาทุกช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดี มีบ้าน มีรถ และมีเงิน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกที่ ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทุกเรื่อง ทุกด้านในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีครอบครัว และคนรักที่ดี ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสด้านการเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเพื่อนที่ดีทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องงานที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเก็บมหาศาล ร่ำรวย เหลือกินเหลือใช้ ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอแต่เรื่องดีๆ และคนดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ได้พบคนที่รักและสนับสนุนและมีเมตตาต่อฉัน ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอเรื่องดี ข่าวดี สิ่งดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับปาฏิหาริย์ชีวิตทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่อง ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีมากๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีโชคลาภเข้าทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาทุกช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดี มีบ้าน มีรถ และมีเงิน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกที่ ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทุกเรื่อง ทุกด้านในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีครอบครัว และคนรักที่ดี ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสด้านการเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเพื่อนที่ดีทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องงานที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเก็บมหาศาล ร่ำรวย เหลือกินเหลือใช้ ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอแต่เรื่องดีๆ และคนดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ได้พบคนที่รักและสนับสนุนและมีเมตตาต่อฉัน ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอเรื่องดี ข่าวดี สิ่งดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับปาฏิหาริย์ชีวิตทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่อง ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีมากๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีโชคลาภเข้าทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาทุกช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดี มีบ้าน มีรถ และมีเงิน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกที่ ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทุกเรื่อง ทุกด้านในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีครอบครัว และคนรักที่ดี ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสด้านการเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเพื่อนที่ดีทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องงานที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเก็บมหาศาล ร่ำรวย เหลือกินเหลือใช้ ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอแต่เรื่องดีๆ และคนดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ได้พบคนที่รักและสนับสนุนและมีเมตตาต่อฉัน ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอเรื่องดี ข่าวดี สิ่งดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับปาฏิหาริย์ชีวิตทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่อง ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีมากๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีโชคลาภเข้าทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาทุกช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดี มีบ้าน มีรถ และมีเงิน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกที่ ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทุกเรื่อง ทุกด้านในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีครอบครัว และคนรักที่ดี ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสด้านการเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเพื่อนที่ดีทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องงานที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเก็บมหาศาล ร่ำรวย เหลือกินเหลือใช้ ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอแต่เรื่องดีๆ และคนดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ได้พบคนที่รักและสนับสนุนและมีเมตตาต่อฉัน ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอเรื่องดี ข่าวดี สิ่งดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับปาฏิหาริย์ชีวิตทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่อง ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีมากๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีโชคลาภเข้าทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาทุกช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดี มีบ้าน มีรถ และมีเงิน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกที่ ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทุกเรื่อง ทุกด้านในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีครอบครัว และคนรักที่ดี ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสด้านการเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเพื่อนที่ดีทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องงานที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเก็บมหาศาล ร่ำรวย เหลือกินเหลือใช้ ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอแต่เรื่องดีๆ และคนดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ได้พบคนที่รักและสนับสนุนและมีเมตตาต่อฉัน ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอเรื่องดี ข่าวดี สิ่งดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับปาฏิหาริย์ชีวิตทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีทุกเรื่อง ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีตลอดไป ฉันเป็นคนโชคดีมากๆ ฉันเป็นคนโชคดี มีโชคลาภเข้าทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีรายได้เข้ามาทุกช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดี มีบ้าน มีรถ และมีเงิน ฉันเป็นคนโชคดี ทุกที่ ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ทุกเรื่อง ทุกด้านในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดีรอบทิศทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีครอบครัว และคนรักที่ดี ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับโอกาสด้านการเงินทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี มีเพื่อนที่ดีทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องเงินที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีเรื่องงานที่สุด ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเก็บมหาศาล ร่ำรวย เหลือกินเหลือใช้ ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอแต่เรื่องดีๆ และคนดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ได้พบคนที่รักและสนับสนุนและมีเมตตาต่อฉัน ฉันเป็นคนโชคดี พบเจอเรื่องดี ข่าวดี สิ่งดีเสมอ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับปาฏิหาริย์ชีวิตทุกวัน